สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มื้อนี้พามากราบศพหลวงพ่อขันตี ญาณวโร วัดป่าสันติธรรมบ้านห้วยเดื่อนะครับผม ซึ่งเพิ่นละสังขารไปแล้วตั้งแต่วันที่เท่าใด วันที่ 3 ที่ 4 พุ้นติ แล้วสิประชุมเพลิงนี่วันที่ 23 พฤศจิกาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยบริเวณจิตราการที่ตั้งศพที่จะทำการประชุมเพลิงนะครับ นี่นะ คณะศรัทธาเพิ่นก็ฟ้าวเร่งมือจังนี่นะ แต่กี้เป็นป่าก่อนนี่นะ นี่ต้องแปลงเป็นที่ประชุมเพลิงหลวงพ่อเป็นจิตราการครับผมนี่นะ โอ้ จักหน่อยก็สิสวยงามแล้วนี่นะ บุกเบิกเก่งกว่า บริเวณภายในวัดครับผม ไปเบิ่งมุมพี้ก่อนบัดเนี่ย โอ้ เนี่ย แต่ละหน่วยงานพี่น้อง มีหน้าที่แบ่งกันไป เนี่ย ไม้สำหรับเฮ็ดหยังแน่นอนี่นะ ไว้ใช้ในงานเพิ่นนี่ละพี่น้อง พุ้นนะ มื้อธรรมดาคนก็มาหลายอยู่ก่อนนี่นะ โอ้ หังพี้รถก็บุกเบิกป่าจัง เพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่เนาะ คนสิมาหลายเก่งเด้อ 23 นะครับ 23 วันประชุมเพลิง 24 วันเก็บอัฐิ เดือนพฤศจิกาเด้อพี่น้องเด้อ บุกป่าจังพุ้นนะ คณะศรัทธาเพิ่นหลาย ลูกศิษย์ลูกหาวาศิษย์เพิ่นหลาย โอ้ มื้อธรรมดาคนก็หลายเก่งก่อ โรงทานก็มีเองเต็งพี่น้อง โอ้ แต่ละหน่วยงานพุ้นนะ คนละไม้คนละมือ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปกราบศพนำกันพี่น้อง ไป เข้าไปนำกัน นี่นะครับ พอแต่เพิ่นมาฮอดแล้ว เพิ่นก็สิทำบุญใส่ตู้บริจาคให้นั้นนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็สิเอาผ้าไตรกับเอาดอกบัวให้นะครับผม แล้ววันนี้เฮาก็นำเอาผ้าไตรเอาดอกบัวเข้าไปในศาลานี้นะครับผม พอแต่เอาผ้าไตรเข้ามานี้แล้ว บางเทื่อก็สิมีพระรอรับผ้าไตรอยู่หม่องนี้สี่องค์ แล้วเพิ่นก็สิซักอนิจจาให้ แล้วก็สัพพีอวยพร ก็หยังเกาะ <laughs> ให้พรครับผม หม่องนี้นะครับผม เอาผ้าไตรวางนี้ให้เพิ่นซักอนิจจาอยู่หม่องนี้ แล้วมื้อนี้ก็เอาดอกบัวไปวางหม่องหน้าศพหลวงปู่อยู่ทางพุ้นนะครับ ศพหลวงปู่อยู่ในโลงไม้นั้นนะครับผมนะ ก็สิมีประตูนี้ แล้วก็สิให้คำแนะนำว่าเฮ็ดขั้นตอนใดแน่ครับผม อันนี้บริเวณในศาลาที่ประดิษฐานศพของหลวงปู่อยู่ในนี้นะครับ ก็สิมีรูปภาพหลวงปู่ ก็มีอัฐบริขารของหลวงปู่นะครับ แล้วก็ข้าวตอกดอกไม้จัดสวยงามครับผม อยู่บริเวณทางในนี้ครับ นี่เป็นกำหนดการเด้อครับผม สวดอภิธรรมซุมื้อนี้นะ สวดอภิธรรมทุกวันจนไปถึงวันที่ 22 ก็จะเคลื่อนสังขารหลวงพ่อขันตี ญาณวโรไปที่จิตตาการ และวันที่ 23 ก็ประชุมเพลิง 24 ก็เป็นพิธีเก็บอัฐิครับผม อันนี้กำหนดการติดอยู่บริเวณหน้าศาลานี่ละ ที่ตั้งของศพหลวงปู่ครับผม